ความตายบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่งดงาม ถ้าเรามองข้ามความน่ากลัวของมันไป มันคือจุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่ที่กำเนิดขึ้นจากจุดจบของอีกโลกหนึ่ง เหมือนเวลาที่วาฬยักษ์สิ้นใจ และตายในทะเลลึก ร่างของมันจะค่อยๆจมลงสู่ก้นมหาสมุทร และที่นั่น ระบบนิเวศทั้งระบบจะถือกำเนิดขึ้นจากซากศพที่เน่าเปื่อยของมัน ชุด EPM ของไมค์บันทึกวิดีโอเหตุการณ์ตลอด 3 วันที่ผ่านมาเอาไว้ เฮนรี่ได้รับหน้าที่กู้ไฟล์ภาพพวกนั้นขึ้นมาให้พวกเราดู แม้ว่าเราจะช่วยชีวิตไมค์ไม่ได้ หรือแม้แต่จะกู้ชุดเกราะราคามหาศาลคืนมาไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นตัวฆ่าเขา ระหว่างที่รอ กัปตันโรเบิร์ตตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับภารกิจนี้ และเหตุผลที่ว่าทำไมคนบนโลกถึงไม่เคยได้ยินชื่อสิ่งมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์อย่างทาลอสมาก่อน คุณเห็นพวกซากสัตว์ทะเลที่ตายเกลื่อนรอบๆสถานีไหม โรเบิร์ตถาม ภาพซากปลานับร้อยที่ร่างกายบิดเบี้ยวเละเทะแวบเข้ามาในหัวผม มันไม่ใช่ภาพต้อนรับที่น่าดูนักหรอกสำหรับก้นบึ้งมหาสมุทรแห่งนี้ เจมส์บอกผมว่ามีบางอย่างดึงดูดพวกมันลงมา เป็นเสียงอะไรสักอย่างใช่ไหม โรเบิร์ตพยักหน้า เขาดึงหน้าจอคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ขยับมืออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกดเล่นไฟล์เสียง ประมาณ 5 ปีก่อน เราบันทึกเสียงนี้ได้จากส่วนลึกของร่องลึกตองงา มันเป็นเสียงสังเคราะห์ที่ฟังดูประหลาด เหมือนเสียงร้องหาคู่ของวาฬที่ถูกปรับให้ทุ้มต่ำและบิดเบี้ยว จนฟังดูผิดเพี้ยนไปหมด และท่ามกลางเสียงหวีดหวิวนั้น มีเสียงบางอย่างซ่อนอยู่ มันฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ พวกเขาก็เคยบันทึกเสียงคล้ายๆกันนี้ได้แถวร่องลึกมาเรียนา แล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่าไบโอแวง โรเบิร์ตอธิบาย เสียงนั้นถูกเปิดวนซ้ำไปซ้ำมาในขณะที่เราคุยกัน มันฟังดูหลอนประสาทอย่างน่าประหลาดสำหรับเสียงที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัย ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเสียงวาฬที่เพี้ยนไป เพราะการเดินทางผ่านระยะทางไกลๆ หรืออาจจะเป็นคลื่นรบกวนของเครื่องมือวัด แต่แล้วเราก็เริ่มเห็นผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ ฝูงแมงกะพรุนที่โผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ปลาที่ฝืนสัญชาตญาณตัวเอง ดำดิ่งลงมาสู่แรงดันมหาศาลเพื่อฆ่าตัวตาย แล้วใครเป็นคนทำเสียงนั้น ผมถาม โรเบิร์ตเปิดรูปภาพขึ้นบนหน้าจอ มันคือสิ่งมีชีวิตคล้ายหนอนตัวกลม แต่มีสีดำสนิท แต่มันดูไม่เหมือนไอตัวนรกที่ผมเพิ่งเจอมาในห้อง airlock เลยสักนิด เท่าที่เราบอกได้ คือมีระบบนิเวศที่เราไม่เคยค้นพบมาก่อน ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในร่องลึกนั่น มันถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมาหลายล้านปี ไม่ได้รับผลกระทบจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ และพวกมันวิวัฒนาการแตกต่างไปจากสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างสิ้นเชิง มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหลายล้านตัวทำงานร่วมกันเพื่อสร้างร่างใหม่ที่ซับซ้อนขึ้นมา แต่ที่ไม่เหมือนเราคือ เซลล์พวกนี้สามารถแยกออกจากกันและกลับมารวมร่างใหม่ได้ตามใจชอบ เราตั้งชื่อให้มันว่าซินซีเทียม ไอ้นี่เหรอที่ฆ่าไหม พวกมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราเห็นที่ airlock เมื่อกี้ มันใหญ่กว่าจุลชีพพวกนี้มากนัก ก่อนที่เราจะคุยกันต่อ เจมส์ก็ขัดจังหวะเข้ามา บอกว่าไฟล์วิดีโอพร้อมแล้ว ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลตัดสินใจเปิดเผยเรื่องสถานีนี้ พวกเขาจะไม่มีวันพูดถึงสิ่งมีชีวิตพวกนี้ หรือเสียงที่นำเรามาเจอพวกมันหรอก ผมมั่นใจเลยว่าพวกเขาจะยกย่องให้ทาลอสเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูงสุด แต่ความจริงก็คือ กองทัพเรือ ยอมทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อให้มนุษย์ลงมาเดินที่ก้นทะเล ก็แค่เพราะพวกเขาอยากจะรู้ว่าอะไรที่ทำเสียงนั้นจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงก็แค่นั้นแหละ กัปตันพวกเขารอเราอยู่ครับ เจมส์ย้ำ เราไปรวมตัวกันที่ห้องโถงกลาง แอบบี้นั่งแยกตัวออกไปอยู่ด้านหลัง เธอดูโทรมลงกว่าเดิมมาก เหมือนคนป่วยหนักที่น้ำหนักหายไปวูบเดียวในไม่กี่ชั่วโมง เฮนรี่เป็นคนควบคุมวิดีโอ เขาเตรียมจะเร่งความเร็วผ่านช่วงที่น่าเบื่อไป เพราะการดำลงไปใช้เวลานานมาก 20,000 ฟุต โซนเหวสมุทร ทุกอย่างที่เราเห็นเป็นมุมมองผ่านสายตาของไมค์ วิดีโอเริ่มที่หน้าห้อง airlock แอบบี้ยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยสีหน้าเป็นกังวล ไม่ต้องห่วงน่าเดี๋ยวผมก็กลับมาแป๊บเดียวเอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลงไปสักหน่อย และเขาก็คงไม่ยอมทิ้งเงินพันล้านให้ตายไปพร้อมกับผมหรอก เสียงไมค์พูดในวิดีโอคำพูดของเขาไม่ได้ทำให้เธอสบายใจขึ้นเลย แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกันนะ เรายังไม่เคยทดสอบชุดที่ความลึกเกิน 30,000 ฟุตเลย แอบบี้แย้ง ก็จริง แต่เราทดสอบเรื่องแรงดันแล้ว และชุดนี้ก็รับไหวสบายๆ น่าจะลงไปได้ลึกกว่านี้อีกเยอะ เฮนรี่กรอวิดีโอไปข้างหน้า ไม้ยืนอยู่ที่ขอบหน้าผาของร่องลึกตองงา ทางซ้ายมีชานชาลายื่นออกไปสู่ความมืดมิด มีลิฟต์ตัวหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง ถัดลงไปร่องลึกไม่ไกล เราเห็นหนวดระยางยาวเฟื้อยโบกสะบัดไปตามกระแสน้ำ มันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างบิดเบี้ยว ดูเหมือนจะควบคุมหนวดที่ยาวเกินไปของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่กลับลอยนิ่งอยู่ในน้ำลึกขนาดนี้ได้อย่างไม่สะทกสะท้าน เฮ้ยพวก เห็นนั่นไหม ไมค์พูดอย่างตื่นเต้น พลางชี้ไปที่สัตว์ประหลาด นั่นมันหมึกแมกนาพินน่านี่หว่า เขาเกือบจะวิ่งเหยาะๆไปตามขอบผาเพื่อดูให้ชัดขึ้น เสียงชุดเกราะดังหอบกระชั้นจากการออกแรง
อย่าขยับตัวแรงเกินไป เดี๋ยวชุดจะรับภาระหนัก
เฮนรี่เตือนผ่านวิทยุ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เขาจ่ายเงินมาจ้างเราทำอะไรล่ะ
ไม้ย้อน พอเขาเข้าไปใกล้หมึกตัวนั้น อีกตัวก็โผล่มาจากด้านหลัง หนวดของตัวนี้ยาวกว่าตัวแรกซะอีก
ให้ตายสิ ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นตัวเป็นๆใกล้ขนาดนี้ เลิกเล่นแล้วไปขึ้นลิฟต์ได้แล้ว
เฮนรี่สั่งเสียงเข้ม
เออ เข้าใจแล้วน่า คนจะมีความสุขกับงานหน่อยก็ไม่ได้
เขาเดินไปขึ้นลิฟต์และรัดเข็มขัด การเดินทางนี้จะพาเขาลงไปในเหวลึกอีก 15,000 ฟุต ลิฟต์ส่งเสียงดังลั่นแต่มั่นคง แข็งแรงพอที่จะทนแรงดันมหาศาลของโซนเหวสมุทรได้ ไมค์เป็นคนควบคุมความเร็วในการลงด้วยตัวเอง ไม่นานหลังจากเริ่มลงไปไมค์ก็หยุดลิฟต์
ชุดมันส่งเสียงแปลกๆว่ะ ก็ปกติ มันกำลังปรับตามสภาพแรงดันที่เปลี่ยนไป เราก็บอกนายแล้วไม่ใช่เหรอ ว่ายิ่งลึกมันจะยิ่งเป็น
เฮนรี่อธิบายด้วยน้ำเสียงรำคาญ
เออ รู้แล้วน่าแต่นายไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ระดับความลึก 27,000 ฟุต ไม้หยุดลิฟต์อีกครั้ง สายตามองไปที่ชะง่อนผาที่ยื่นออกมา บนนั้นมีซากของวาฬหัวคันศรนอนตายอยู่
วาฬนั่นมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
ไม้ถาม
มันตายเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นข้างล่างนั่นแหละ เออ รู้ แต่นี่มันวาฬหัวคันศรนะ ปกติมันต้องอยู่แถวอาร์กติกไม่ใช่เหรอ เฮ้ออย่าไปใส่ใจเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วก็ลงไปต่อเถอะน่า
ระดับความลึก 35,433 ฟุต จุดลึกสุดขอบฟ้า ลิฟต์ลงมาแตะพื้นล่องลึกในอีก1 ชั่วโมงต่อมา ไม้ปลดเข็มขัดนิรภัย เขาคว้ากล่องใส่เสาสัญญาณนำทางติดมือมาด้วย เพื่อให้คนที่จะลงมาต่อจากเขานำทางได้ง่ายขึ้น พอก้าวลงจากลิฟต์และเดินพ้นระยะไฟสปอตไลท์ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าก้นมหาสมุทรมันไม่ได้ว่างเปล่า พื้นทะเลปกคลุมไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยรู้จัก พืชคล้ายเชื้อรานับล้านล้าน มีกุ้งตัวใสๆว่ายไปมาระหว่างดงพืชพวกนั้น เหมือนมันกำลังกินอาหาร บนผนังหน้าผา มีพืชเรืองแสงนับพันต้นยืดออกมา ก้านยาวๆที่มีตุ่มสีฟ้าตรงปลาย โน้มตัวตามทิศทางที่ไม้เดินผ่าน มันสวยงามและน่าขนลุก ดูเหมือนฉากในหนังเอเลี่ยนจากต่างดาวไม่มีผิด เขาเดินเลาะไปตามหน้าผา ปักเสาสัญญาณทุกๆ100 ฟุต
ตอนแรกนึกว่าที่นี่จะน่ากลัวกว่านี้นะ ก็แม้ตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งนรกสักขนาดนั้น
ไม่มีใครตอบมุกของเขา
พวกนายยังได้ยินฉันอยู่ใช่ไหม ได้ยินไหม
เฮนรี่ตอบ
แต่เรามาทำงานไม่ได้มาเล่นมุกตลก เคยมีใครบอกไหมว่าชีวิตนายจะดีกว่านี้ถ้าหากมีความสุขสักบ้าง เฮนรี่ เลิกทำตัวเป็นตาแก่ขี้บ่นได้แล้ว เรากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์อยู่นะเว้ย
เฮนรี่เงียบกริบ
งั้นส่งวิทยุให้แอบบี้หน่อยสิให้ตายเถอะ ให้ฉันฟังเสียงกัปตันบ่นเรื่องกฎระเบียบยังซะจะดีกว่า
จู่ๆไมค์ก็หยุดเดิน เขาเดินมาสุดทางหน้าผา ข้างหน้าของเขาคือเหวชันที่ดิ่งลึกลงสู่ความมืดมิดไร้ก้นบึ้ง
เฮนรี่ แน่ใจนะว่าลิฟต์มันพาฉันลงมาสุดร่องลึกแล้ว ใช่ นายอยู่ที่ 35,000 ฟุตแล้ว งั้นเหรอ คือฉันยืนอยู่ปากเหว แล้วดูยังไงไอ้นี่ก็ไม่ใช่ก้นมหาสมุทรว่ะ เป็นไปไม่ได้ เราใช้โซน่าสแกนพื้นที่ทั้งหมดแล้ว ก็ฉันบอกอยู่ไงว่า
ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าไมค์ก็ถล่มลงไป ร่างของเขาถลายตกลงจากขอบหน้าผา ดิ่งลงสู่ความลึกที่ลึกลงไปอีก ความมืดรอบตัวตอนนี้กลายเป็นความมืดสนิท ไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยว ไม่มีทางรู้ทิศทางในขณะที่ล่วงหล่น การตกในมหาสมุทรเป็นกระบวนการที่เชื่องช้า แต่มันก็ให้เวลาเขาได้คิดถึงชะตากรรมที่รออยู่เบื้องล่าง ความลึกที่มนุษย์ไม่เคยรู้จัก เขาตะโกนเรียกเพื่อนร่วมทีม ตะเกียกตะกายไปในความว่างเปล่า แม้แต่จะมีชุดไฮเทค เขาก็ชะลอการตกไม่ได้ ยิ่งลึกลงไปชุด EPM ก็เริ่มส่งเสียงสัญญาณเตือนดังลั่น เป็นเสียงเตือนการเปลี่ยนแปลงแรงดันอย่างรวดเร็วเกินกว่า 16,000 PSI แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไร เขาก็กระแทกพื้นอย่างแรง เสียงไม้เงียบไป เขาหมดสติจากแรงกระแทก ไม่ทราบระดับความลึก อยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า หลายนาทีผ่านไป ณ ความลึกที่ไม่ทราบค่า ไม้ฟื้นขึ้นมาพร้อมเสียงปี๊บของชุดเกราะ ชุดยังคงทนไหวและกำลังปรับตัวกับแรงดันใหม่ มาตรวัดแรงดันพังไปแล้ว และระบบติดตามตัวก็รวน เราได้แต่เดาว่าเขาตกลงมาลึกแค่ไหน ไม้ส่งเสียงครางขณะลุกตัวขึ้น พยายามประมวลผลว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮนรี่ เฮนรี่อยู่ไหม
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
กัปตัน มีใครได้ยินไหม
นอกจากเครื่องมือบางอย่างที่พัง ชุดส่วนใหญ่ก็ยังดูปกติดี แต่ติดต่อฐานไม่ได้เลย จุดที่เขาอยู่น่าจะลึกเกินกว่าสัญญาณจะส่งถึง เราทุกคนในห้องโถงนั่งดูภาพเหตุการณ์อย่างเงียบกริบ รอคอยชะตากรรมของไม้ แม้จะตกลงมาลึกกว่าที่เราคิดว่าเป็นก้นสมุทร แต่ดูเหมือนเขาจะยังอยู่บนชะง่อนผาอีกชั้น เพราะข้างหน้ายังมีเหวลึกลงไปอีกไม่สิ้นสุด ความเวิ้งว้างยังคงจ้องมองและเยาะเย้ยเขาอยู่
ตอบหน่อยเถอะขอร้องแหละ
เขาอ้อนวอนน้ำเสียงสิ้นหวัง เขาเปิดใช้งานเสาสัญญาณที่ยังติดตัวอยู่ แล้วสำรวจรอบๆ เขาตกลงมาหน้าปากถ้ำพอดี ถ้ำนี้เจาะเข้าไปในผนังผา และลาดชันขึ้นไปข้างบน แม้กฎจะบอกให้รอความช่วยเหลือ แต่เสียงคลืดคลาดแปลกๆที่ดังออกมาจากถ้ำมันดึงดูดให้เขาเดินเข้าไป ผนังถ้ำเรียบจนน่าขนลุก หินธรรมชาติไม่ควรจะเรียบขนาดนี้ มันสะท้อนแสงไฟจากชุด EPM สว่างไปทั่วทางเดิน ไม้จ้องมองผนังแวววาวพวกนั้น พอปรับแสงไฟส่องตรงๆ สิ่งที่ดูเหมือนผนังเรียบกลับเผยให้เห็นลวดลายประหลาด มันคือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ไม่ตรงกับภาษาใดๆบนโลกมนุษย์ ขณะที่เขากำลังดูสัญลักษณ์ เสียงดังสนั่นก็ก้องไปทั่วทั้งถ้ำ แรงสั่นสะเทือนเกือบทำไม้ล้ม เสียงนั้นคล้ายกับไบโอแวง แต่จังหวะต่างออกไปเล็กน้อย เสียงนั้นเหมือนสะกดจิตไม้ เขาเดินไปตามต้นเสียงเข้าไปอย่างว่าง่าย ลืมเรื่องความช่วยเหลือ ลืมทุกอย่าง ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ โอกาสรอดก็น้อยลงเท่านั้น ถ้ำนำไปสู่โพรงถ้ำขนาดมหึมา กว้างจนแสงไฟส่องไปไม่ถึงผนังอีกฝั่ง ต่างจากอุโมงค์เมื่อกี้ ผนังที่นี่ไม่เรียบ แต่เต็มไปด้วยรูเล็กๆนับล้านรู ทุกรูกลมดิกและมีขนาดเท่ากันเป๊ะ พอดูใกล้ๆ รูพวกนั้นไม่ได้ว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยหนอน หนอนแบบเดียวกับที่ทะลักออกมาจากร่างของเขาในห้อง airlock พวกนั้นมันดิ้นพล่านและยืดตัวหาไม้ขณะที่เขาเดินผ่าน แต่ไม้ไม่สนใจ เขาถูกดึงดูดด้วยเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆในทุกย่างก้าว ยิ่งเดินลึกเข้าไป เขายิ่งไม่สนใจรูบนผนังที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายเดียวของไม้ก็คือต้นเสียงนั่น นอกจากหนอนแล้ว ยังมีตัวประหลาดขายาวเดินยั้วเยี้ยไปมา ดูเหมือนปูแมงมุมที่ไม่มีกระดอง มันเอาขาจุ่มลงไปในกองหนอน ร่างกายหลอมรวมกันชั่วขณะเหมือนกำลังป้อนอาหาร พอดึงขาออก ขามันก็สั้นลง ส่วนตัวหนอนก็ขยายใหญ่ขึ้น ในที่สุดเขาก็เดินมาถึงมุมหนึ่งของโพรงถ้ำและได้พบกับต้นตอของเสียง เสียงนั้นมันคือลูกวาฬ ลูกวาฬที่ถูกกินไปแล้วครึ่งตัว ร่างของมันติดอยู่กับผนังถ้ำ ถูกตึงไว้ด้วยหนอนยักษ์นับร้อยตัวที่ชอนไชเข้าไปในเนื้อที่ฉีกขาดของมัน แม้จะเหลือแค่ครึ่งตัวและก็ไม่น่ามีชีวิตรอดได้ แต่มันยังกลับไม่ตาย เหมือนพวกหนอนกำลังยื้อชีวิตมันไว้ เป็นเครื่องช่วยหายใจสยองขวัญ เพื่อจุดประสงค์บางอย่างของพวกมันเอง ปากของลูกวาฬอ้ากว้าง ขากรรไกรฉีกขาดจนไม้มองเห็นเส้นเสียงของมัน เส้นเสียงนั้นถูกปกคลุมด้วยหนอนที่กำลังดึงทึงและขยับเส้นเสียงให้เข้าที่ ลูกวาฬกรีดร้องออกมา เป็นเสียงที่บิดเบี้ยวและวิปริตที่ดึงไม้ให้เดินเข้าไปใกล้อีก ในขณะที่ไมค์กำลังตกตะลึง หนอนจำนวนมากก็พุ่งออกมาจากรูลุมล้อมรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว และภายในไม่กี่วินาที พวกมันหลอมรวมกัน พันรอบขาเขาและไต่ขึ้นมาบนชุดเกราะ สติของไมค์กลับคืนมา เขากรีดร้องและพยายามกระชากพวกมันออกไป แต่มันเร็วเกินไปสำหรับเขาที่ติดอยู่ในกล่องเหล็กที่เชื่องช้า เขาล้มลงกับพื้น ปล่อยให้พวกหนอนแมลงและไอตัวขายาวลุมทึงแขนขา สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมันหลอมรวมกันจนกลายเป็นแผ่นเนื้อสีแดงฉานที่ค่อยๆปกคลุมไปทั่วทั้งตัวเขา เสียงไมค์เงียบไป กล้องตอนนี้ถ่ายอะไรไม่เห็นเลยนอกจากก้อนเนื้อสีแดงที่อุดเลนไว้ เสียงภายนอกอู้อี้เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่ตื่นตระหนกของไมค์ ทันใดนั้นเขากรีดร้องลั่นเมื่อเสียงปั้งดังสนั่นจนลำโพงแทบแตก มันคือเสียงชุดเกราะที่ถูกเจาะทะลุ รูเดียวกับที่เราเจอที่ฝ่าเท้าของเขานั่นแหละ พวกมันเข้ามาในชุดได้แล้ว และพวกมันกำลังชอนไชเข้าไปในเนื้อของเขา เสียงไม้ร้องโหยหวนด้วยความทรมานแสนสาหัส ก่อนจะเงียบลงไปในที่สุด พวกเราทุกคนยืนแข็งทื่ออยู่หน้าจอ ตอนนี้เหลือเพียงตัวเลขจับเวลาที่ยังเดินอยู่ บอกให้รู้ว่ากล้องยังคงทำงาน แอบบี้ทนดูไม่ได้แล้ววิ่งหนีออกไปแล้ว เจมส์เลยรีบตามไปปลอบเธอ มันต้องไม่จบแบบนี้สิ โรเบิร์ตพูดเสียงสั่น เดี๋ยวผมกรอไปข้างหน้านะ เฮนรี่กระซิบมือสั่นเทา เรากรอวิดีโอไปเกือบ3 วัน 3 วันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากความมืด ในขณะที่พวกหนอนฟักตัวอยู่ในร่างไม้ที่ถูกขังเดี่ยวในถ้ำนรก โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหน แล้วภาพก็เริ่มชัดขึ้น แผ่นเนื้อที่บางเลนลอกออก เผยให้เห็นว่าไม้กลับขึ้นมาที่ลิฟต์แล้ว ตลอด3 วันที่ผ่านมาในร่องลึก ซินซีเทียมได้เข้ายึดครองพื้นที่ ปกคลุมลิฟต์ด้วยระยางเนื้อของพวกมัน ไม้กำลังควบคุมลิฟต์หรืออะไรก็ตามที่เหลืออยู่ในร่างเขากำลังควบคุมมัน เขาเดินโซซัดโซเซกลับมาที่สถานี เศษเนื้อของซินซีเทียมร่วงหล่นจากตัวเขาทุกย่างก้าว เพื่อนร่วมทีมพยายามเรียกเขาผ่านวิทยุเมื่อสัญญาณกลับมา แต่ไม้ทำได้แค่ส่งเสียงคลืดคลาดในลำคอ คงเป็นเพราะหนอนมันกินปอดเขาไปเกือบหมดแล้ว ที่หน้าห้อง airlock เขาเดินสเปะสปะเข้าไปข้างใน พร้อมที่จะปลดปล่อยขุมนรกเข้าสู่สถานี แต่ในชั่วพริบตาเดียว ไม้หยุดตัวเองไว้ได้ บางทีความคิดที่ต้องการจะทำร้ายคนที่เขารัก อาจจะมากพอให้เขาดึงสติกลับมาได้ชั่วขณะ นานพอที่จะกดปุ่มล็อกตายห้อง airlock และขังตัวเองไว้ข้างใน ร่างของไม้ทรุดฮวบลงกับพื้น เขาตายไปแล้วหลายวัน แต่จิตวิญญาณเฮือกสุดท้ายยังคงอยู่ แม้ร่างกายจะกลายเป็นเพียงพาหนะให้กับความสยองขวัญที่เขาแบกรับไว้ก็ตาม วิดีโอจบลงแค่นั้น พวกเรายืนนิ่งเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดถึงสาเหตุการตายของไม้ ผมแทบจะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น ทั้งที่ตัวเองเกือบจะลงเอยแบบเดียวกัน เฮนรี่ติดต่อศูนย์บัญชาการ แล้วบอกเขาว่าเราจะปิดโครงการนี้ โรเบิร์ตทำลายความเงียบ เจนนิเฟอร์ทำลายตัวอย่างที่เก็บมาจากห้อง airlock ซะ มันยังปิดผนึกอยู่ใช่ไหม เจนนิเฟอร์พยักหน้าก่อนจะรีบวิ่งไปที่ห้องแลบ เราต้องทำให้แน่ใจว่าไม่ว่าไอ้ตัวพวกนี้มันคืออะไร มันจะต้องอยู่แค่ในนรกข้างล่างนั่น ผมเดินไปหาเฮนรี่ที่กำลังพยายามติดต่อศูนย์ แต่สิ่งที่ได้กลับมามีแต่เสียงซ่าของคลื่นรบกวน โรเบิร์ตเช็คกล้องวงจรปิด ส่งโดรนออกไปดูซินซีเทียมที่ลิฟต์ กัปตัน สัญญาณหายไปหมดเลย ติดต่อใครไม่ได้เลยครับ บนจอกล้องวงจรปิด เราเห็นแผ่นเนื้อของซินซีเทียมแผ่ขยายไปตามพื้น ปกคลุมซากปลาที่ตายเกลื่อน มันมีขนาดมหึมาอย่างน่าเหลือเชื่อ มันกำลังใช้ลิฟต์และชานชาลาเป็นนั่งร้าน ปีนขึ้นมาหาสถานีของเรา เสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วสถานี ตามมาด้วยเสียงสัญญาณเตือนภัย เสียงบ้าอะไรวะนั่น ผมตะโกนถาม ตรวจพบรอยแยกที่ตัวถัง sector C เสียงระบบอัตโนมัติดังขึ้น ปิดกั้นโซนเดี๋ยวนี้ โรเบิร์ตสั่ง แล้วเรื่องทำตามที่สั่งสิวะ เขาตะคอก เฮนรี่มือไม้สั่นรัวนิ้วบนแป้นพิมพ์พยายามดูความเสียหาย sector C มันมีอะไร ผมถาม ห้องแลบ เชี่ยเอ้ย หวังว่าเจนนิเฟอร์จะยังไปไม่ถึงนะ เฮนรี่อุทาน ในขณะที่ประตูกั้นโซนกำลังทำงาน ขังใครก็ตามที่อยู่ข้างใน เสียงกระแทกดังสนั่นอีกครั้ง สัญญาณเตือนภัยกรีดร้องระงม ตรวจพบรอยแยกที่ตัวถัง sector B ชิบหาย ชิบหายแล้ว เอาไงดีกัปตัน เฮนรี่ตะโกนลั่น โรเบิร์ตยืนตัวแข็งทื่อ ช็อกอยู่กับทางเลือกระหว่างพยายามกู้สถานี หรือการหนีเอาตัวรอด เราต้องอพยพ เขาพูดออกมาแค่นั้น เสียงแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน เราต้องหนี เดี๋ยวนี้